เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านแม่เกียงพามาดูพ่อใหญ่นะคะ กินข้าวจากมือแม่นะคะ เริ่มใกล้ชิดแม่มากขึ้นแล้วนะคะ มาดูกันนะคะ มาฟังเสียงกินข้าวเคี้ยวกรอบๆกันนะคะ มาฟังนะคะ <laughs> อีพ่อใหญ่ <laughs> แซ่บบ่พ่อใหญ่ฮะกินข้าวในมือแม่แซ่บบ่แซ่บหลายบ่นี่ฮะโอ้ย จะจับกันได้แล้วเนี่ย ดูนะคะ นี่ กินข้าวในมือแม่ โอ้ย ฟักทองไม่ต้องมา ฟักทองกินแล้วลูก ฟักทอง ฟักทอง ถอยไปถอยไปไม่มีแล้วลูกหมดแล้วพ่อใหญ่กินหมดแล้วเนี่ย โอ้ยกลัวแม่ก็กลัว กินก็อยากกินอ่ะอ่ะอ่ะอีพ่อใหญ่อ่ะโอ้ยพ่อใหญ่นี่เหมือนแมวเซเลบตัวหนึ่งนะคะ <laughs> น้องชื่อติ๋ม น้องชื่อติ๋มเหมือนมากเลยเหมือนจริง ๆ เลยแล้วพ่อใหญ่ทำหมันเมื่อไหร่นี้จะโอ้โห จะเป็นเซเลบดังเลยเนี่ยพ่อใหญ่เนี่ย <laughs> ใช่ไหมพ่อใหญ่ฮะพ่อใหญ่เอ้ยอีพ่อใหญ่อีพ่อใหญ่เอ้ยเออเอากินไปกินไปอย่าเรียกอย่าเอิ่นอย่าเอิ่นแม่เอิ่นที่หยังคนกำลังกินแซ่บๆแม่เอาเอาเอาไปแล้ว <laughs> ตกใจไปโน่นแล้วไปแล้วพ่อใหญ่ไม่เอาแล้วอ่ะเดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้วแย่งกัน เอาพ่อใหญ่เอา มา พ่อใหญ่มา มาเร็ว มาเร็ว เออ มา โอ้ย เร็วๆ นี่แม่ปวดหลัง ก้ม โอ้ยเนาะ อย่ามาแย่งได้ไหมลูก ฟักทองอ่ะ ให้พ่อใหญ่เรากินก่อน โอ้ย ย่างข้ามไปเลย เอ้า <laughs> กว่าจะได้คลิป แม่ต้องก้ม อยากให้มีกล้องถ่ายเบื้องหลังแม่เด้ ถ้าแม่ถ่ายคลิปลูกเนี่ย กว่าจะได้คลิปมาให้ FC ได้ดูกัน ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แม่ต้องก้มเนี่ยนะ นึกภาพออกไหมเนี่ย ก้มโค้งมุดใต้กรงนี่ ใต้กรงนะคะเนี่ย ใต้กรง เดี๋ยว <laughs> เสร็จแล้วแม่จะสภาพให้ดู โอ้ย กว่าจะได้คลิปแต่ละคลิปเนี่ย เห็นไหมเนี่ย FC <laughs> ไม่ใช่ง่ายนะ กับพ่อใหญ่เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะเนี่ย กว่าจะได้คลิปเนี่ย ต้องก้มโค้ง ก้มโค้งเนี่ย <laughs> เนี่ยกรงนะเนี่ย ใต้กรง พ่อใหญ่เดินออกมาใต้กรงเมื่อกี้ กว่าจะได้คลิปมาให้ FC ได้ดูกัน <laughs> ลงทุนมากเลยแม่ ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องลงทุนเพื่อ FC ของเรา จะได้เห็นภาพประทับใจ <laughs> FC จะได้เห็นภาพประทับใจนะคะ <laughs> เอ้า อยู่มือแม่นี่ แม่มากินเถอะแม่ เออ กิน แซ่บหลาย อุ้ย แซ่บหลายในมือแม่เนี่ย อีพ่อใหญ่เอ้ย แซ่บหลายวะ <laughs> แซ่บหลายวะพ่อใหญ่ แซ่บหลายติ กินหลายๆ แซ่บก็กินหลายๆ เออ กินในมือแม่ละแซ่บ มือนี่ละ มือใหญ่ๆ นี่ <laughs> เอาไปแล้ว เอา กินอีก เอา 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 เสียดาย เอา เอาอีกก็แม่ เอา เอา มา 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 เอาอีก เอาอีก เอา ยังแซ่บอยู่ <laughs> ยังแซ่บอยู่ สิไปก็เสียดาย โอ้ย มันยังแซ่บอยู่แม่ สิไปก็เสียดายแม่ เอา เอาไปเลยบัดนี้ เอาไปแล้วติ ไปแล้วบ่ ฮะ อิ่มแล้วติ พ่อใหญ่ อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้ว โอ้ เออ อิ่มแล้ว ข้าวหลาม เนี่ยแม่มุดตรงนี้นะคะนี่ มุดหัวลงไปตรงนี้ ป้อนพ่อใหญ่ เพื่อจะได้คลิปเด็ดมาให้ FC ได้ดู <laughs> เอ้ย ได้คลิปเด็ดแล้ววันนี้ ได้คลิปเด็ดแล้ว ฮะ เอา เอา ไปใส่อีก มานี่มา มา พ่อใหญ่มา จ๊ะเอ๋ปังปัง ปังปัง ทับทิมให้น้ำเกลือแล้วนะคะ <laughs> แม่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะ เพราะว่าแม่ เอาง่ายๆ แบบทำแบบว่ารีบๆทำเลยอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เวลาถ่ายคลิปอ่ะ โอ้ยจะชนลูกเวลาถ่ายคลิปแบบชอบดิ้น ตั้งกล้องไม่เคยได้เลย พอเวลาไม่ถ่ายคลิปนะได้ง่ายมากเลยอ่ะไม่รู้ทำไม ง่ายมากเลยนะคะ วันนี้ก็ไม่ใส่เสื้อ วันนี้ก็ไม่ใส่เสื้อไม่ยอมใส่ ตอนแรกเอาใส่ที่คอก่อนแล้วเขาดิ้น ทีนี้ก็เลยเอาถอดออกแล้วก็พานั่งอยู่กับพื้น พานั่งกับพื้นแล้วก็ดึงหนังคอขึ้นมาให้เป็นสามเหลี่ยม เพราะว่าแม่ดูตามที่มี FC ส่งคลิปมาให้ดูนะคะ FC แม่น่ารักนะ มีอะไรก็ส่งคลิปให้ดูนะคะ ไม่ว่าฝึกเข้าใหม่ ไม่ว่าทำให้น้ำเกลืออะไรเงี้ย FC แม่เนี่ยน่ารักหมด ส่งคลิปให้ดูนะคะ แล้วก็ให้ดึงหนังคอขึ้นมาเป็นสามเหลี่ยม นะคะ แล้วก็จิ้มไปเลยนะคะ ง่ายง่ายนะคะ ง่ายอยู่ แต่แม่ไม่ได้ตั้งกล้องไว้ เด็กๆก็ สบายดีกันนะคะ เห็นน้ำแฉะๆนั่นนะซักผ้านะคะ วันนี้ซักผ้าทั้งวันเลย นึกว่าจะมีแดดเยอะก็ไม่แดด ฝั่งนู้นนั่งมอง ฝั่งนู้นนั่งมองฝั่งนี้ <laughs> นั่งมองฝั่งนี้ มี FC เป็นห่วงแม่นะคะว่าจะมีใครเข้ามาในบ้าน แม่ขอบอกตรงนี้เลยว่า เข้ามาไม่ได้ เพราะว่าพี่กี้ดุมากนะคะ พี่กี้ดุมาก ใครที่เข้ามาแบบเงียบๆมานิดนึงไม่ได้พี่กี้กัดเลยนะคะ ขนาดตัวแม่เองเนี่ยเดินที่มืดๆนิดนึงพี่กี้ยัง ลุกใส่เลยนะคะ เพราะว่าแม่เองเขาถึงจะถอยนะคะพี่กี้อ่ะ ไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ แต่บ้านแม่เกียงนี่มันดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าหมาจะเห่ามากถ้ามีอะไรแปลกปลอมมานะคะ ก็แม่เกียงก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านก็เป็นห่วงแม่แหละ แต่ว่าแม่ก็ต้องระวังให้ดีนะคะ แม่จะไม่ชะล่าใจนะคะ แม่จะปิดประตูในบ้านอยู่นะคะ เดี๋ยวจะปิดประตูในบ้านไว้นะคะ ก็ จะป้องกันตัวเองให้ดีๆนะคะ จะระวังให้ดีๆนะคะแม่เกียงก็ต้องขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เป็นห่วงแม่นะคะ ว่าทุกคนก็เป็นห่วงแม่แหละ จึงได้คอยเตือน คอยบอกคอยสอนนะคะ เวลา FC คอยเตือนคอยบอกคอยสอนแม่เงี้ยแม่ฟังนะคะ เพราะว่า ทุกคนถ้าเขาไม่ห่วงเราอ่ะเขาจะไม่บอกไม่สอนไม่เตือนอะไรทั้งนั้นนะคะ เขาห่วงเราเขาถึงได้บอกได้สอนเราอะนะคะ เด็กๆเรียบร้อยแล้วกินข้าวเสร็จแล้ว อิ่มแล้วพ่อใหญ่เดินแล้ว เดี๋ยวทีนี้เหลือฝั่งโน้นนะคะ ไปให้ข้าวฝั่งโน้นคันนี้ นี่แม่ซัก เตียงนะคะซักเตียง แม่ลูก แม่เขากินข้าวเก่งมาก เอ้าทำลูกทำไมลูก เอาให้กินอีกก็กิน <laughs> กินยังไม่หมดเขาจะกินหมดวันละซองเลยนะคะเนี่ยเหลือแค่นี้นะคะซองหนึ่งเหลืออยู่แค่นี้เขากินเก่งนะคะเขากินอาหารไต เขากินอาหารไต เดี๋ยวแป๊บนึงลูกแป๊บนึง เด็กฝั่งโน้นเล่นกันสนุกสนาน ดูสิเล่นกันเห็นไหมคะ นั่นน่ะ เล่นกันสาวอบต.แล้วก็ เด็กๆนะคะเอ้า ตบกันสิลูกปังๆเขาหลามไม่เอานะลูกนะเขาเห็นกันไงเขามองเห็นเพื่อน เดี๋ยวทำอุโมงค์ถึงกันดีกว่าไหมฮะ ทำอุโมงค์ถึงกันดีกว่าไหม อุโมงค์ลอดข้างบนน่ะ <laughs> เอ้ยแม่ก็พูดไป <laughs> ดูเห็นดูฝั่งโน้นเล่นกันนะคะดูเห็นไหมนะฝั่งโน้นเล่นกัน อันนี้ก็มองฝั่งโน้นเล่น เด็กๆเข้าไปอยู่รวมกันเลยทั้งหมดดีไหมเนี่ยฮะ ดีไหม อยู่รวมกันทั้งหมดเลยดีไหม เนี่ยฝั่งโน้นเล่นกันสนุกสนานฝั่งนี้ก็มอง ของเล่นก็ไม่แตกต่างกันนะคะของเล่นก็มีเหมือนกันแต่ว่าเขาหยอกกันเฉยๆนะคะ เดี๋ยวค่อยคิดดูก่อนว่ายังไง ถ้าไปรวมกันหมดก็ดีนะคะจะได้ดูแลที่เดียว แต่ว่าของพ่อใหญ่ก็อยู่ส่วนของพ่อใหญ่นั่นแหละแต่ว่าเด็กบ้านหลังเนี้ยเด็กบ้านเนี้ยเอาไปรวมกัน ก็ดีนะคะ แม่ทับทิมถึงเขาจะมีได้กินอาหารอย่างอื่นบ้างแต่ก็เป็นแม็กซิม่าก็ไม่เท่าไหร่นะคะเพราะว่าแม็กซิม่าก็ไม่เค็ม แมวไตก็กินได้นะคะแม็กซิม่า เดี๋ยวดูอีกทีนะคะเผื่อเอาน้องไปรวมกันสงสารให้ไปเล่นกันอยู่ที่โน่น เด็กๆจะได้อยู่ด้วยกันรุ่นราวคราวเดียวกัน อะไรลูกอะไรลูกเห็นตัวอะไรลูก ฮะปังปังเห็นตัวอะไรลูก ไม่รู้ก็เห็นตัวอะไรวันเนี้ย แค่นี้ก่อนนะคะ เนี่ย องครักษ์ของแม่ใหญ่มากเขาติดตามแม่ตลอด นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ